กระเป๋าสาน น่ารักมากในกระเป๋าสานก็จะมี อันนี้นะคะเป็นผ้าขาวม้าผ้าเช็ดตัวผ้าห่อตัวเนาะตรงนี้สำหรับไว้เวลาไปเล่นน้ำนะคะพกอันนี้ไปได้เลยเนาะแล้วก็ตรงนี้มีรองเท้าแตะบริการด้วยแล้วก็ที่สำคัญมีร่มด้วยนะคะนี่จ้า เป็นไงคะห้องนี้สำหรับสี่ท่านสบายว่าโดยรวมก็โอเคเลยนะคะเอ่อถ้ามากันสี่คนอยากพักห้องเดียวกันแนะนำเป็นห้องนี้เลยนะคะ Family Bungalow ที่สำคัญติดหาดด้วย นะคะติดหาดด้วยบรรยากาศดีมากเลยอย่างเช่นเย็นๆแบบนี้นะคะ บรรยากาศค่อนข้างดีมากมากเลยค่ะท่านค่ะ โอเคค่ะสำหรับทริปในส่วนของ Family Bungalow ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าจะจองห้องนี้ add ไลน์ แอดเที่ยวสนุกทัวร์นะคะสอบถามโปรโมชั่นดีๆกับเจ้าที่ของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปดูห้องไหนกัน ติดตามได้ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ